สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกดวงชะตากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นคิวของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน เราจะมาดูกันว่าครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาเนี่ย มีอะไรน่าสนใจรออยู่บ้างครับ ซึ่งเราก็รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งเลย เอามากลั่นให้เห็นภาพชัดที่สุด
ค่ะ สำหรับภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะเอ่อต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีศักยภาพสูงมากจริงๆ
ครับผม
มีทั้งดาวพฤหัสที่เขาบอกว่าจะช่วยเปิดทางเรื่องดีๆ โอกาสใหม่ ๆ เข้ามา แล้วก็ยังมีดาวเสาร์ที่จะเข้ามาเหมือนกับเอ่อผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพื่อให้ชาวพฤษภได้ปลดล็อกศักยภาพตัวเองออกมาค่ะ
อ๋อ คือมีทั้งโอกาสแล้วก็การเปลี่ยนแปลงใหญ่รออยู่
ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็หลายแหล่งพูดถึงกันนะคะ คือความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากโชคอย่างเดียว
ครับ
ดวงดาวช่วยเปิดทางให้ก็จริง แต่หัวใจสำคัญเลยคือการลงมือทำแล้วก็ความสามารถของตัวเองจริง ๆ มันเหมือนเป็นช่วงที่ประตูโอกาสเปิดกว้างรออยู่เลยค่ะ
แต่ก็คงไม่ได้ง่ายๆ ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ก็ต้องเตรียมรับมือกับความท้าทาย แล้วก็การแข่งขันที่ค่อนข้างสูงด้วย เพราะฉะนั้นการรักษาทัศนคติบวกบวกๆไว้ มีสติไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอบายมุขอันนี้สำคัญมากค่ะ
อืม ครับ พอพูดถึงการลงมือทำ งั้นเรามาดูเรื่องการงานกันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าทิศทางเรื่องงานจะค่อนข้างดี มั่นคง ชัดเจน เป็นจังหวะที่แบบว่าควรเร่งเครื่องเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามีแผนอะไรอยู่แล้วก็ควรจะเดินหน้าเต็มที่ได้เลย มีโอกาสที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือขยายงานเดิมให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจด้วยนะคะ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจครับ การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และถ้าใครกำลังหางานอยู่ล่ะครับ
คนที่กำลังมองหางานก็มีเกณฑ์ดีค่ะ ที่จะได้งานที่ตรงกับความสามารถ หรือแบบที่รู้สึกพอใจ ส่วนคนทำงานประจำก็มีลุ้นเรื่องเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนเหมือนกันค่ะ
ฟังดูดีเลยนะครับ แต่การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือโอกาสดีๆ พวกนี้มันมาพร้อมกับอะไรที่ต้องระวังไหมครับ
มีค่ะก็มาพร้อมความคาดหวังที่สูงขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ การแข่งขันค่อนข้างดุเดือด งานที่ได้รับมอบหมายก็อาจจะท้าทายความสามารถมากขึ้น
ครับ
ส่วนสายงานที่ดูจะเด่นเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นพวกงานด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ ๆ อะไรที่เกี่ยวกับเทรนด์ในอนาคต หรือแม้แต่การเทรดหุ้นเทรดทองคำอสังหาริมทรัพย์ก็ดูดีค่ะ
อืม อืม
แต่ก็ต้องเตรียมใจนิดนึงนะคะว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันได้เหมือนกัน อย่างช่วงเดือนกันยาเนี่ยเอ่อบางทีสิ่งที่หวังไว้อาจจะพลิกผันไป แต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ อาจจะมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาแทนก็ได้
อ๋อ เหมือนกับว่าต้องปรับตัวให้ทัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการสื่อสารอันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า ต้องชัดเจนแต่ก็ต้องประนีประนอมด้วย
เหมือนความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ช่วงนี้จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ มีทั้งเรื่องดีๆ แล้วก็เรื่องที่ต้องระวัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ ทีนี้พอเห็นภาพงานที่ต้องลุยเต็มที่แล้วเนี่ย การเงินล่ะครับ จะเป็นยังไงบ้าง สอดคล้องกันไหม เห็นว่าการจัดการโดยรวมก็ยังทำได้ดีอยู่ รายได้น่าพอใจ
ใช่ค่ะ รายรับดูดีเลย แต่ว่าเอ่อรายจ่ายก็สูงตามไปด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นช่วงที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะให้มั่นคงมากขึ้น
ครับ
ก็อาจจะมีโชคเข้ามาบ้างนะคะ จากการทำงานหรืออาจจะมาจากเพื่อนฝูง คนที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์เรา
แต่รายจ่ายสูงนี้มาจากไหนเป็นพิเศษครับ
ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเป็นรายจ่ายเพื่อสังคม การเข้าสังคม หรือการดูแลคนรอบข้างค่ะ แต่จุดที่ต้องเน้นย้ำและระวังมาก ๆ เลยนะคะ คือการบริหารจัดการเงิน
อืม ครับ
การลงทุนในตลาดทุน พวกหุ้นกองทุนต่างๆ เนี่ยดูน่าสนใจ แต่ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีมากๆ อย่าเพิ่งไปเชื่อตามกระแสเด็ดขาด
ครับผม
แล้วก็ควรเลี่ยงการลงทุนก้อนใหญ่ ๆ ที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเสี่ยงโชคแบบไม่จำเป็น
เข้าใจครับ มีคำเตือนอะไรอีกไหมครับ เรื่องเงินเงินทองทอง
มีค่ะ ค่อนข้างชัดเจนเลยคือเรื่องการให้คนอื่นยืมเงิน หรือการไปค้ำประกันให้ใคร
อ่า อันนี้ต้องระวัง
ใช่ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงเลย แล้วก็อีกเรื่องคืออย่าโอ้อวดฐานะการเงินของตัวเอง
อืม ก็สอดคล้องกับที่ว่าความมั่งคั่งมันมาจากความพยายามไม่ใช่โชคช่วยง่ายๆ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องหัวใจล่ะครับ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ภาพรวมดูเหมือนจะดี ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ช่วยส่งเสริมความมั่นคงได้
ค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ดูเหมือนจะประคับประคองความสัมพันธ์กันไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใส่ใจเรื่องการสื่อสารกันให้มากขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
แล้วก็มีประเด็นที่ต้องระวังคือเรื่องมือที่สามหรือแม้แต่การแอบคุยกับคนอื่น ที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาความเข้าใจผิดหรือความหึงหวงได้ค่ะ
อ๋อ ต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ต้องซื่อสัตย์และเปิดใจคุยกัน
แล้วคนโสดล่ะครับ มีโอกาสเจอใครใหม่ๆไหม
สำหรับคนโสดนะคะอ่าบางทีอาจจะยังรู้สึกนึกถึงอดีตอยู่บ้าง หรือยังไม่พร้อมเปิดใจเต็มที่
อืม
พันแนะนำคืออยากให้ลองเปิดใจมองไปข้างหน้าดูค่ะ ถึงแม้ความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาอาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีได้ค่ะ
มีช่วงไหนที่ดวงความรักเด่นเป็นพิเศษไหมครับ
เดือนกันยายนค่ะน่าสนใจมาก ช่วงนั้นชาวพฤษภจะมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษ อาจจะได้เจอคนใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาทักทาย
อ้าว รักเก่าก็มาเหรอครับ
มีโอกาสค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงปลายปีเลยอย่างธันวาคม ถ้าคนเก่าๆติดต่อมา อันนี้ต้องพิจารณาเจตนาเขาให้ดีๆก่อนนะคะ
ครับผมต้องดูให้รอบคอบ
ค่ะ
มาถึงเรื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเรื่องสุขภาพครับ อันนี้สำคัญมาก ภาพรวมดูเหมือนจะโอเค ไม่มีอะไรร้ายแรง อุบัติเหตุหนักๆ ไม่น่ามี
ใช่ค่ะ โดยรวมถือว่าดี แต่ก็ยังต้องไม่ประมาทนะคะ
ครับ
ปัจจัยหลักที่ต้องระวังเลยคือเรื่องความเครียดที่มาจากการทำงานหนัก การทุ่มเทมากๆ
อ่า ใช่เลย พองานหนักสุขภาพก็อาจจะตามมา
ถูกต้องค่ะ อาจจะส่งผลเรื่องความดันโลหิต ไมเกรน ปวดหัว หรือแม้แต่อาการตาล้าตาพร่าจากการใช้สายตาเยอะ
เหมือนเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จนะครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็การพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นควรหาเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้างนะคะ
อืม ดีครับ
เพราะมีคำเตือนเหมือนกันว่า อาจจะมีโรคบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
นอกจากสุขภาพตัวเองแล้วก็ควรใส่ใจสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็สัตว์เลี้ยงแสนรักด้วยค่ะ บางทีเขาก็อาจจะเจ็บป่วยได้
มีช่วงไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ เรื่องสุขภาพ
มีค่ะ อย่างเดือนกรกฎาคมให้ระวังเรื่องความดัน ความเครียด ส่วนเดือนธันวาคมอาจจะมีอาการปวดหลัง ปวดกระดูก นอนไม่ค่อยหลับ หรือปัญหาเกี่ยวกับฟันช่องปากค่ะ
ครับผม แล้วพอจะมีเคล็ดลับเสริมดวงอะไรแนะนำสำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้บ้างไหมครับ เห็นมีพูดถึงเรื่องทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้ก็ช่วยเรื่องพลังใจได้ดี
ใช่ค่ะ การทำบุญนี่ช่วยได้เสมอเลยค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมด้วย เช่น ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การปล่อยปลา หรือบริจาคยาก็ดีค่ะ
อ๋อ ครับ
หรือถ้าเป็นสายมูหน่อย ก็อาจจะบูชาหินซิทริน เขาว่าช่วยเสริมเรื่องโชคลาภการเงิน
ซิทรินนะครับ
ค่ะ แล้วก็การไปเติมน้ำมันตะเกียงตามวัด อันนี้ก็เป็นที่นิยม
ครับผม
หรือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ อย่างเดือนพฤศจิกายน ก็มีแนะนำให้ลองไปขอพรจากพระแม่ลักษมีดูค่ะ
อ๋อ ครับ เรื่องเลขมงคล สีนำโชค มีไหมครับ
นี่ค่ะ เลขมงคลภาพรวมก็จะมี สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด หก สิบห้า ส่วนสีนำโชคก็มีหลายสีเลยค่ะ สีม่วง สีเหลือง ช่วยเรื่องความมั่นคง สีเขียวช่วยเรื่องความสมดุล ส่วนสีกรมท่า สีฟ้าจะช่วยเรื่องการงานค่ะ
อัญมณีล่ะครับ
แนะนำเป็นพวกสีเขียวอ่อนๆ หรือพลอยเขียวส่องค่ะ
โอ้โห ข้อมูลครบถ้วนเลยครับ สรุปแล้วครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพฤษภนี่ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ศักยภาพมาเต็ม มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโต มีโอกาสสร้างความมั่นคงรออยู่ แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำอย่างจริงจัง มีสติ
แต่มีคำถามสำคัญที่อยากจะฝากให้ชาวพฤษภลองคิดตามนะคะ
ครับ
คือในขณะที่เรากำลังไล่ตามความสำเร็จ ไล่ตามโอกาสต่างๆที่อยู่ภายนอกเนี่ย เราจะรักษาสมดุลยังไงระหว่าง ความสำเร็จภายนอก กับการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็ความสงบภายในของเรา ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ความสงบภายในนี่แหละ คือรากฐานที่แท้จริงของความสุขและความมั่นคง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
การหาคำตอบในเรื่องนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้การใช้ชีวิตในครึ่งปีหลังนี้ มันมีความหมายแล้วก็สมบูรณ์อย่างแท้จริงก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและข้อคิดดีๆวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ